สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต Honda Jazz เผื่อใครหลาย ๆ คนยังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ พอดีผมทำความสะอาดเสร็จแล้วอีกรอบหนึ่งเป็นเกียร์ธรรมดาครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับคันนี้ เพื่อใครหลาย ๆ คนยังไม่ทันนะครับ ผมก็มาอัปเดตให้ได้รับชมนะครับ EP นี้ Honda Jazz นะครับ ปี 2011 ครับ เป็นเครื่อง i-VTEC ครับ เป็นเครื่อง 1.5 i-VTEC ครับ ตัวนี้ก็เป็นรถในกระแสนะครับ อ่ะ Jazz GE นะครับ Jazz GE ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว เพราะว่ามันจะมี Airbag ตั้งแต่ตัวโลนะครับ นี่ฮะ มี Airbag ตั้งแต่ตัวโลนะครับ คู่หน้า คันนี้เป็นเกียร์ MT ครับนะฮะแล้วก็ภายในสวยมากนะครับ รถมันก็มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถมือเดียวเลยเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับ เบาะก็ทรงดีครับ เพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับแผงประตูก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้ดูเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ดูรถใช้น้อยจริงไม่จริงดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ยังสวยมากนะครับอ่ะ ตอนนี้จริงๆ คันนี้ขับสนุกมากนะครับ เป็นเครื่อง L15 เนี่ยขับสนุกมากนะครับ เผื่อใครหลาย ๆ คนยังไม่ทันครับ ข้างหลังสวยนะครับ เบาะข้างหลังสวยมากนะครับ เพราะรถไมล์น้อยจริง ๆ นะครับ ก็ได้ทำสปาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ แผงประตูสวยอยู่นะครับ ทุกบานรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์ครอยอาร์คอะไรครบหมดนะครับอ่ะดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้ก็ได้จัด fitment ใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยก็จะเป็นรถเดิมๆ standard นะครับ เป็นรถล้อกระทะฝาตบนะครับ ผมก็ได้มาจัด fitment ใหม่ก็คือเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่นะครับ ยางใหม่เป็นยางของเลนโซ่นะครับ ตัวนี้อ่ะ fitment ยางนะครับ เบอร์ยางก็ 195 50 R15 ครับ เป็นยางยี่ห้อของเลนโซ่เลยนะฮะนี่ครับ เป็นล้อแม็ก TE 37นะครับ ตัวนี้แม็กใหม่นะครับ ไม่ใช่แม็กมือสองนะครับ ยางด้วยนะครับ ยางก็เป็นยางปี 2022 เลยนะครับอ่ะคันนี้ซื้อไปก็ถือว่าคุ้มนะครับคือคุ้มมาก เพราะว่าผมก็ได้ดูแลและ service ให้ใหม่หมดนะครับ นี่ฮะ ช่วงล่างไม่ได้ดัดสปริงนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นสปริงโหลดเลยนะครับ เป็นสปริงขาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ผมจะไม่ได้นะ ครับ รถก็หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เม็ดอาร์คยังครบหมด เม็ดอาร์คครบหมดนะครับ ครบหมดจริงๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวอีกรอบนึงแล้วกันนะครับคันนี้ เนี่ยฮะทรงดี fitment สวยครับเนี่ยฮะ Jazz GE ปี 2011 ถ้าเกิดว่าข้อแตกต่างลูกค้าสงสัยว่า รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ รุ่นเก่าหมายถึงว่าโฉมนี้นะครับโฉมนี้คือปีลึกกว่านี้ก็คือปี 0708 นะครับ ถ้าปี 0708 ไฟตรงนี้จะไม่เหมือนครับ ไฟเลี้ยวจะนูนๆขึ้นมานะครับ ก็จะไม่สวยเหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่ เขาเรียกว่า minor change แล้วนะครับ แล้วก็แตกต่างกันออกไปก็คือไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฟท้าย ถ้า change ก็เป็น LED นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวปี 07 08 09 ก็จะเป็นตัวไฟหลอดไส้อยู่นะครับ เป็นไฟหลอด ไฟธรรมดานะครับ ไฟธรรมดา ตัวนี้ก็จะเป็นตัว change แล้วนะครับ i-VTEC นะครับ นี่ แล้วก็จุดที่แตกต่างนะครับ จากตัวรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ก็คือกันชนหน้ากับกันชนท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเก่าเนี่ยกันชนหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับก็จะเป็นตัว change แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จริงๆอ่ะรถในกระแสนะ เพราะว่าตอนนี้คือแจ๊สเขาหยุดผลิตไปละนะครับ แล้วก็ แจ๊สสภาพสวยๆก็ค่อนข้างจะหายากมากนะครับคันนี้ขวัญใจวัยรุ่นด้วยนะครับ ก็เป็นเกียร์ MT นะครับ ขวัญใจขาซิ่งนะครับ เป็นเกียร์ MT ครับ แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ สวยและสะอาดมากนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะ ไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเท่านั้น ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออปชันก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็ กระจกออโต้ไฟฟ้าด้านขวาของคนขับนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ อันนี้ใช้งานได้ครบหมดเลย เพราะรถปีใหม่ๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เบาะทรงดีครับ รถใช้น้อยเบาะค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพน้อยมากนะครับเนี่ยฮะทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ผมอาจจะพูดช้าหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับอ่ะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ อ่ะผมพามาดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง i-VTEC ครับ เป็นเครื่อง L15 ครับ L15 คือเครื่อง 1,500 cc นั่นเองนะครับ ก็คันนี้ก็ เม็ดอาร์คเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับอ่ะ ส่วนฝากระโปรงคันนี้นะครับ ฝากระโปรงก็น็อตสวยครับ ไม่เคยขยับครับ รถเดิมครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ1,000,000%นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปตรวจสอบว่าเคยอุบัติเหตุเนี่ย ผมการันตีคืนเงิน1,000,000%ครับ คืนเงินคืนรถเต็มจำนวนนะครับ คืนค่าตกใจให้ลูกค้าอีก 100,000 บาททันทีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ผมรีวิวตรงและรายงานชัดเจนครับนะฮะ ใครมาตรงปกแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ฮะข้อดีของการซื้อรถผ่านช่อง YouTube 168 นะครับ ผมก็จัดการให้หมดนะครับ แต่คันนี้ผมทำอะไรให้บ้างหลังการขาย คันนี้ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ น้ำมันเกียร์ให้ก็คือเริ่มต้นใหม่จากลูกค้าเลยนะครับ พร้อมใช้กันไปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ดูเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับ แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ มาดูด้านหลังนะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยขยับนะครับนี่ฮะฝากระโปรงสวยนะครับนี่ฮะก็จะเป็นคราบน้ำบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของรถมือสองนะครับ เพราะว่ามีการล้างเนาะแล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับผม นี่ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเบ้าเดิมซอกเดิมนะครับเนี่ยฮะซอกเดิมพับเดิมรถไม่มีการตัดต่อหรือเจียแต่งแน่นอนคันนี้นะครับ เป็นรถทรงซิ่งจริงนะครับ แต่ว่ารถไม่เคยจูนกล่องและแมปกล่องนะครับ อันนี้ผมการันตีนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆจาก standard จากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คเสาประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ วันนี้ที่ผมมาอัปเดตเพราะว่า คันนี้ยังไม่ได้ติดจองนะครับ แล้วก็เผื่อใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาติดตามผมที่หลังแล้วยังไม่ทันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมรีวิวไปละ ส่วนใหญ่รถโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยฮะ ด้านหลังเบาะนะครับของคนนั่งตอนหน้านะครับ ก็ถือว่ายังสวยมากนะครับ ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับ Jazz GE คันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นปี 2011 ครับ เครื่องเสียงนะครับ วิทยุนะครับ ก็จะเป็นวิทยุจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงจาก Honda เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถรองรับ AUX ให้ได้นะครับ แล้วก็มีแผ่น CD ให้นะครับเนี่ยฮะสามารถใส่ช่องแผ่น CD ได้นะครับ แต่ว่าต่อบลูทูธไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมี USB ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ คันนี้ผมก็ได้ดูแลเรื่องระบบแอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คน้ำยาแอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมการันตีแล้วก็ดูแลหลังการขายนะครับ เป็นออปชั่นหลังการขายกันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อรถนะครับ ไม่มีการดูแลเนี่ย ไม่มีการใส่ใจเนี่ย บางทีมันถูกกว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ถูกกว่าไม่เท่าไหร่จริง ๆ นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 299,000 บาทครับนะฮะ ดูแลกันไปนะครับ ดูแลกันถึงแน่นอนนะครับครับสำหรับ Honda Jazz GE คันนี้นะครับ ก็จะเป็นปี 2011 นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง 1.5 i-VTEC ครับ รถคันนี้ก็หน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะเดิมทุกจุดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 699,000 บาทครับ เป็นเกียร์ MT นะครับ 5 สปีดครับสำหรับขวัญใจวัยรุ่นนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ EP นี้ต้องขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ